ทีเด็ดบอลดีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอลเฮงกับบอลน้ำดีวันนี้นะครับ ซึ่งก็ผลงานประกอบการที่ผ่านมาเรายังไม่เสียเลยนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมาถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่เท่าไหร่แล้วศุกร์ที่สี่นะฮะกันยาวันนี้มาเลยบอลก็จะเตะแล้วนะครับ เตะทุ่มหนึ่งทีเด็ดที่เราให้มาวันนี้คือ อทางด้านของไทยเจอกับเวียดนามยูสิบเก้าเวียดนามไอทีมในตำนานเนี่ยรับรองว่าวันนี้มันไม่มีปัญญาที่จะชนะ ทีมชาติไทยของเราได้เป็นอันแน่นะครับ ผลงานที่ผ่านมาของไทยชนะรวดไม่มีสะดุดเลย เวียดนามมันชนะมารวดแต่มันมีเสมอหนึ่งนัด ซึ่งรูปเกมมันไม่ได้ดีเลยนะฮะซึ่งรอบที่แล้วมันชนะลาวมา สี่ศูนย์ แต่รูปเกมไม่ได้ดีเหมือนสกอร์เลยนะครับ แต่รูปเกมของเรามีการโยกย้าย เล่นทางซ้ายทางขวามีการบุกการ ขยับการโยนอะไรโอ้โห เรียกได้ว่าการบุกครบรูปแบบนะครับคิดว่าผมคิดว่าวันนี้ไทยมันต่อครึ่งลูกเอง คิดว่าน่าจะ ยิงได้ขาดนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ วันนี้ไม่มีตัวแถมนะคิดว่า เพราะว่า บอลมันให้ราคาน้อยกันซะเหลือเกินแล้วก็ไอ้ทีมใหญ่มันก็ต่อกันเยอะซะเหลือเกินคิดว่าเน้นๆตัวเดียวนี่แหละครับไทยน่าจะมานะฮะ คิดว่ามาได้แน่นอนนะครับจัดไปเลย